มาดิ
อ้าว
ติดทำไมเนี่ย
เด็กๆหลังจากช่วงเช้าเรียนหนังสือกันเต็มที่แล้ว
อยู่นี่มาอยู่นี่อยู่นี่ใหญ่ๆเลยนี่
ช่วงเย็น ช่วงบ่ายๆหลังจากตื่นนอน
ไม่รู้สิ บายบาย
ก็
บายบาย
เล่นน้ำกันนะคะ
บายบาย
โอ้ บายบายรถ บายบายรถไอติมค่ะ ของโปรดของยายจีเลยค่ะ
เขากินน้ำทำไมเนี่ย
ไอติมบอล
ไม่เห็นเขากินน้ำเขา มองไปด้วย เสียงดัง
สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ ออกทำไมล่ะคะ
เล่นเลยเล่นเลย
มีน้ำตกด้วยนะคะ มีน้ำตกด้วย
เล่นอยู่เลยเลย เล่นอยู่เลยเลย นี่หมูหมูเย็นเล่นอยู่เห็นไหมนี่
เดี๋ยวมันก็รู้ใจหัวหรอก
จบเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลย
มีน้ำตกไหลด้วยค่ะเด็กๆสไลด์ผ่านน้ำตกกันเลยค่ะ
นี่หมูเย็นเล่นอยู่
อ๋อสนุกกันใหญ่ค่ะ
สนุกกันนะ โอ้
โอ้โหถูกใจถูกใจ
เล่นเลยลูกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย สไลด์เดินเลย นี่เล่นอยู่เลย เอาไปไปนี่หมูหมูยันเล่นอยู่นี่เห็นไหมนี่
หมูยิ้มหมูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มนะคะแม่เซนบอกว่าหมูยิ้มหมูแย้มค่ะ
เห็นไหม
ที่สระว่ายน้ำมันเลยจ้าอะไรนี่มันของผู้ใหญ่ ไปแล้ว โอ้ มันกดลงเลยเหรอ โอ้ยตัดผมไม่เหรอ
ว้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
ตัดงูกันเลย อะไรมาตัดที่สระตรงนู้นดีไหมทำไมมันไหลลงมาไป
อ้าวสไลด์ลงมาเลยค่ะ โอ้โห
หัว
สไลด์ผ่านน้ำตกมาเลยค่ะ
ไปหมดเลย
<laughs>
สบายสบาย เล่น มันโดนหัวตีดีดูว่าปะนัน
ค่ะ
มันโดนหัวตีดี จริงมันโดนหัวตีดีแล้ว
ว้าว
ไว้คนจับนะ
ฝนตกฝนตกเอาหนีหนีหนี
เล่นไม่ได้ เล่นดิแล้วต่อ น่าจะพอแล้วนี่
ที่ enjoy มาก
โอ้นะเดี๋ยวไปหมดเลย
โอ้โอ้ โอ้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 ฝั่งนี้
อลินสระเด็กก็ไม่เป็นไรแต่สระผู้ใหญ่มันนุ่มนิ่มมากนะ
ลินก็ enjoy มากฝั่งนี้ โอ้ตีน้ำใหญ่เลยตีน้ำใหญ่เลย
หนาวแล้วอ่ะ นะ
หนาวไหมเด็กๆลมเย็นจังเลยอ่ะ
เออ
พอไหมพอแล้วยังคะลูกลมเย็นจัง
ไม่ ยังไม่พอเลยเพราะดีๆอาจะอาบน้ำแบบนึง เดี๋ยวจะสระเลย สวัสดีค่ะ
อลิสอันนี้แล้วหรือว่าอะไร
วันนี้อยู่ยิ้มหนึ่งแย้มจะมา วันนี้
I like me better when I'm with.